5 เคล็ดลับจัดห้องนอนช่วยให้คุณนอนหลับได้สนิทขึ้น ขอให้ฟังคลิปนี้จบแล้วคุณจะหลับสนิทค่ะ ข้อที่ 1 ห้องจะต้องมืดสนิท เพราะว่าอะไร เพราะว่าฮอร์โมนเมลาโทนินที่ช่วยให้เราง่วงนอนจะทำงานได้ดีที่สุดในความมืด 1 เรื่องม่านทึบแสงกันแสงได้100%ข้อ 2 เรื่องของไฟต้องเป็นไฟหรือไฟซ่อน ปรับความสว่างของแสงได้ หรือว่าแสงไฟเล็กๆจากอุปกรณ์ไฟฟ้า แนะนำให้ทาสีเทปดำมาปิดทับ LED เล็กๆเหล่านั้นให้หมด เพราะว่าแสงเพียงนิดเดียวก็จะรบกวนสมองของเราได้2นะคะเรื่องของอุณหภูมิห้องค่ะ ต้องเย็นกำลังดี 23 องศาถึง 25 องศาเซลเซียสเพื่อให้เข้าสู่โหมดแห่งการนอนหลับสนิทเรื่องตัวผ้าปูที่นอนก็ซีเรียสนะคะ เพราะว่าผ้าปูที่นอนต้องระบายความร้อนได้ เช่นผ้าคอตตอน 100%ผ้าไหมจะช่วยระบายความชื้นจากเหงื่อและไม่กักความร้อนไว้ที่ตัว อย่างคิวนะคะเป็นคนที่ตัวร้อนค่ะ ก็จะเลือกใช้ผ้าห่มที่ระบายอากาศได้ดี โทนสีห้องจะต้องเป็น earth tone หรือห้องที่สีเย็นเท่านั้น เพราะว่าสีโทนร้อนมีผลต่อหัวใจ สิ่งที่ควรทำคือโละสีแดงสีที่เป็นสีโทนร้อนทั้งหมด มันจะกระตุ้นสมองทำให้เราตื่นไม่รู้ตัว ข้อ4นะคะเป็นเรื่องของกลิ่นบำบัดค่ะกลิ่นเนี่ยจะเชื่อมโยงกับสมองส่วนความผ่อนคลายโดยตรงเลยนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากนอนและจินตนาการว่าคุณนอนอยู่ไหนก็คือเรื่องกลิ่นจะช่วยได้กลิ่นมันก็จะมีแบบเทือกเขาเอเวอเรสต์นอนอยู่ในป่าสน มี cinnamon อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเคล็ดลับค่ะพยายามใช้กลิ่นเดิมทุกคืนสมองจะจดจำว่าเมื่อได้กลิ่นนี้แล้วจะถึงเวลานอนจะช่วยให้หลับได้เร็วขึ้นนี่ควรทำคือคุณไปร้านเครื่องหอมค่ะที่คิวรู้จักก็จะมีโคเพนโคคามาคาเมตแล้วก็ปันปุรินะคะ ข้อ 5 นะคะ เรื่องของเสียงรบกวนเพียงเสียงเล็กน้อยก็ทำให้ตื่นตัวแล้วค่ะ หรือว่าไม่สามารถที่จะหลับลึกได้ สิ่งที่ควรทำตั้งแต่แรกคือเลือกให้ดีค่ะ อย่างเช่น การเลือกซื้อบ้านก็จะต้องดูเรื่องของประตูหน้าต่างกระจกว่าเขาใช้แบรนด์ไหน สามารถกันเสียงลอดเสียงลมได้ไหม2ค่ะผนังกันเสียงก็คือจะต้องดูสเปคว่าผนังเนี้ยมันมีค่าที่สามารถกันเสียงลอดได้จริงหรือเปล่า ไม่มีทางเลือกแล้วหน้าต่างนี่มีเสียงลอด ผนังมีเสียงลอด คุณอาจจะต้องเปิดเสียงลำโพงคอเป็นเสียงน้ำตกธรรมชาติอะไรเงี้ยสั้นๆนะคะห้องนอนที่ทำให้คุณนอนหลับได้นั้นคือมืดเย็นเงียบหอมสีสบายตา ในวันนี้ก็ฝากติดตามคิวชอบดีไซน์และแคนดูดีไซน์สตูดิโอเป็นสตูดิโอนักออกแบบตกแต่งภายในและ architecture design ค่ะในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้หลับสนิท